ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อัปเดตกิจใหม่ อัปเดตเกม แล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อ แล้วก็นักเตะตำนานใหม่เนี่ยเข้ามาเต็มเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะไป แนะนำการทำกิจกรรมการฉลองครบรอบของกิจใหม่นะครับ ก็ช่วงแรกเลยก็จะเป็นช่วงนี้ครับ อันนี้เราก็แค่กดเตะไปนะ หน้าแรกในนี้เราก็ดูโฆษณาก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเราทำสี่รอบแล้วเนี่ยมันก็จะได้เปิดการ์ดเก้าเก้า ร้อยหนึ่งอะไรฟรี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสิบห้ารอบนะ อันนี้เราก็เตะได้เลยครับ เนี่ย ส่วนโทเค็นอันนี้มาจากไหนนะครับ ไอไอโทเค็นลูกบอลเนี่ยมันมาจากทำ quest รายวันเนี่ยก็ได้นะ quest รายวงรายวันนะหน้านี้เลยครับ ก็พวก quest รายวันพวกเนี้ยมันจะได้อยู่เนี่ยแต่ผมทำไปหมดแล้วมันจะอยู่หน้านี้แหละทำหมดแล้วครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราจะหาอ่ามันมันเตะทีละร้อยนะเนี่ยเราก็เตะไปเรื่อยครับ เตะให้ตรงเป้าทีละร้อย ให้มันครบๆไปเนี่ยครับเนี่ยอันนี้มันเตะได้ของนะเนี่ยได้สามรอบแล้ว โอเคเนี่ยลุ้นมัดตุงมัดเชได้ด้วยนะ เตะไปเลยครับ สี่รอบอันเนี้ยอันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนช่องของรางวัลนะครับเดี๋ยวเราไปดูบทนำก่อนอ่าอันนี้ก็จะมี Star Pass มาใหม่มาตูดี้นะอันนี้ผมก็เปิดไปเรียบร้อยละ แล้วก็ช่องนี้เราก็รับฟรีครับอันนี้ก็รับนักเตะฟรีเป็นสัปดาห์แรกได้เป็นอ่าเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไป โอเคอันนี้ก็ได้ใครก็ไม่รู้นะได้ชุดใหม่ด้วยนะอันนี้สัปดาห์สองเนี่ยเราก็ได้ของครับอีกเก้าวันอันนี้เราก็ได้ฟรีนะอย่าลืมกดรับนะครับหน้าแรกอันนี้เราก็ได้ฟรี โอเคมาทุงมาเชแจกฟรีโอเคเราไปหน้าหน้าหลักครับหน้าหลักอันนี้เตะยังไงครับเนี่ยเราก็พยายาม อันนี้แจกเทนนะถ้าเราสะสมครบ ห้าพัน นะครับนี่เราก็ทำคุงทำ quest ให้หมดครับเนี่ยมันก็จะได้มันก็จะมีอันแรกเราก็จะได้ถ้วยนะครับโทเค็นถ้วยโทเค็นตั๋ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโทเค็นรูปวันครบรอบนะครับอันนี้ก็จะได้สามอันเลย ก็อันนี้ก็ดูง่ายๆครับเนี่ยถ้าเรา ช่องไอ้ตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันก็มันต้องเต็มสี่ร้อยห้าสิบแล้วตอนนี้เรามีประมาณเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ช่องเนี้ยเรามี เรามีไอ้นี่ละเนี่ยมันจะกดให้เสร็จอยู่ครับตรงนี้โอเคเราก็แลกไปเรื่อยๆครับอันนี้เราก็แลกสามารถแลกไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมแลกก่อนแลกตั๋วนะ เนี่ยเราก็ดูว่าแต้ม ถ้วยเรามีเท่าไหร่ถ้วยเรามีแค่สิบนะ ส่วนแต้มเลขหนึ่งเนี่ยเรามีเยอะอยู่อันนี้ก็แลกผมแลก ผมก็จะใช้แต้มเลขหนึ่งอันนี้สิบละ โอเค เวิร์บเป็นแปดสิบนะ เนี่ยมันล็อกไว้นะเนี่ยมันเหมือนมันล็อกไว้วันละครั้งครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมกดไปแล้วอันนึงได้อันนึงได้อันนึงละ นี่ครับเราก็ทำ quest ปกติเลยครับ แล้วก็ไปหน้าโปรโมชั่นด่วนอันนี้ก็กดรีได้ครับเนี่ยเราสามารถเปิดได้อยู่เนี่ย เนี่ยเลือกได้เลยครับ อันนี้ผมได้นี่นะเก้าสิบเก้าถึงร้อยสามเดี๋ยวค่อยเปิดนะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เนี่ยโอ้โหนักเตะน่าใช้แบบเต็มหมด อันนี้ก็เป็น flash sale โปรโมชั่นด่วนครับ อันนี้รายวันเนี่ยครับแต่ไม่รู้ว่าใช้อะไรซื้อนะเนี่ยเราสามารถเลือกนักเตะแล้วก็ใช้ F ตรง FC ซื้อได้ครับ ส่วนอันนี้เราก็ต้องใช้ FC ให้มันครบครับ เห็นไหมอันสุดท้ายคือเราต้องซื้อพวกเนี้ย flash sale เนี่ยให้ครบหมื่นแต้มเราถึงจะลุ้นร้อยสองถึงร้อยสามนะ ส่วนอันแรกเนี่ยเราใช้แค่ห้าร้อยแต้มครับเราก็ได้มาเชฟรีถ้าใครใช้ห้าถ้าใช้ซื้ออันแรกอะไรพวกเนี้ยห้าร้อยเงี้ยเราก็เปิดแล้วได้มาเชฟรีอันหนึ่งต้องใช้ FC นั่นนี่ ส่วนหน้าแกลเลอรี่เนี่ย มันเหมือนจะมีไอคอนเพิ่มอีกอย่างละสอง สองตัวนะครับสามสัปดาห์ อาจจะมีกุลิตหรือว่าโยนครับก็ได้นะครับ สัปดาห์สอง สองตัวสัปดาห์สัปดาห์สาม สามตัวนะครับ ส่วนพวกวันครบรอบอ่ะมันมีสองสัปดาห์นะ สัปดาห์สองเนี่ยคือเป็นนักเตะที่ชุดปัจจุบันก็คือเข้ามาเพิ่มอีกสอง สี่ หกอีกสิบตัวนะครับก็คือพฤหัสหน้าอาจจะมีลุ้นอยู่นะครับพวกนี้เข้ามาเข้ามาใหม่อีกสิบตัวนะครับ ส่วนพวกอันนี้มันไม่ค่อยมีละอัจฉริยะอันเนี้ยอันนี้มีแค่สัปดาห์เดียวเออ อันนี้ โอ วี อาร์ บวกด้วยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นตำนานครับมีแค่ชุดเดียวนะตำนานฮีโร่มีแค่ชุดเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันเลยเดี๋ยวไปหาปรุงเปิดปรุงเปิดแพ็คโอเคเดี๋ยวไปหน้าโปรโมชั่นด่วนนะครับ เผื่อได้บุฟฟงบุฟฟอนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวขายไม่ได้หมดเลยนะครับเก้าเก้าแปดอันนี้ร้อยหนึ่งหกพันเพชรเนี่ยครับ แล้วก็อันนี้สี่ร้อยเพชรเก้าเจ็ดถึงร้อยสาม อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ โอเคแต่ผมมาเปิดอันนี้แล้วกันเก้าเก้าถึงร้อยสามเผื่อได้บุฟฟอนบุฟฟอน โอเค แสงเดียวไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเปิดหน้าร้านค้าอีกทีนี่ถือว่าวอล์กสวยอยู่นะลูกบอลโปแลนด์ ซี เอ็ม ซีเลนกี้ครับตรงนี้ รูปงูใหญ่อย่างเงี้ยซีเลนกี้แน่นอนโอเคเราไปหน้าร้านค้าเลยครับ หน้าร้านค้าก็ไอแพ็คแปดพัน FC ก็ไม่มีนะอันนี้ก็จะเป็นแพ็คย่อยๆก่อนเดี๋ยวผมก็เปิดสิบอันเลย เพราะว่ามันทีละมันได้ทีละยี่สิบห้านะเนี่ยสองร้อยห้าสิบเองเปิดไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือขอมัชเชก็พอแล้วมัชเชก็ถือว่าคุ้มแล้วโอ้โห สรุปได้ไหมอ๋อได้ดูเด็ดนะครับไม่ค่อยดีครับแล้วแต่ดวงอันนี้ แล้วก็อันนี้ ห้าร้อยสองอันแล้วก็จะมีอันไหนที่ขายได้บ้าง ก็จะมีสี่ร้อยอันนี้เปิดก่อน เผื่อฟุกได้ โอเค ไป เผื่อเผื่อแบบร้อยตรงร้อยสามมาอะไรเงี้ย โอ้โหตุรกีวะ ซี เอ็ม เนี้ย โอ้โหเวสต์แฮมครับ แต่แต่แต่วอล์กสวยอยู่นะ โอ้โหฮานิบาลครับ ไม่ค่อยดีครับตัวนี้ โอเคไปอีกช่องหนึ่งอันนี้เปิดได้วันละหลายวันสองครั้ง โอเคเปิดปุ๊บ ไป ขอดีๆหน่อย หูสเปนว่ะ อาร์ เอ็ม อันนี้ด้วยบอกว่าวะนิโกวิลเลียมวะ โอ้ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้โอ้ ต้องเอาไปแลกเปลี่ยนนะเอาไปแลกเป็นเหรียญน่าจะคุ้มสุด ไป ไม่ต้องลำครับมีไหม ฝรั่งเศส เอส ที โอ้โหไม่มีไม่ได้ดีเลยครับ ไม่ได้ดีเลยไม่ได้ตัวขายได้เลย แล้วก็อันนี้ทีละพัน เก้าห้าร้อยสาม ไป ยาวๆมาไหม อิตาลีตำนานโอ้โห อาร์ บี โอ้โห ตกใจเลยคิดว่าเป็นไอคอนโอ้เก้าแปดตัวเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบห้าล้าน น่าจะแดงแล้วครับ อันนี้สักสองสองแสงไหม หนึ่ง บุฟฟงบุฟฟอนมาหน่อยดิ โอ้โหขายรวยอ่ะบุฟฟอนอ่ะถ้าเปิดได้อ่ะขายรวยเลย อะไรเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย เอส ที ไม่ใช่ฮาเลนละวูฟเลย แต่วอล์กแม่งสวยอยู่ จะได้อะไรเยอะโคตรครับ โอเคอันนี้ก็มีแต่ตัวขายไม่ได้แล้ววะไม่อยากจะเปิดเลย เปิดอันนี้เลยดีกว่าไม่ค่อยรวยเลยวะ อ่า top event มันก็จะมีแปดเก้ารุ่นอันนี้ดีกว่าครับ นี่ทีละสามดีกว่าอันนี้แปดเก้าถึงร้อยสาม ไป ยาวๆครับทีละสามทีละสาม สเปน ซี เอ็ม โอ้โหได้ใครอ่ะโอ้โหไม่ค่อยดีว่ะต้องไปรัวๆแล้วกันผมว่ามันเสียเวลา รัวๆดีกว่าไม่ต้องลุ้นเผื่อฟุกอะไรได้เฉย มาไหมเนี่ย แพ็คนี้ มาไหม โอ้โหไม่วอล์กเลยครับ นิ่งเลยวะ ไปมาดิ โอ้โหไม่วอล์กเลยวะเกลือวะ มาดิ วอล์ก เออวอล์กว่ะ โอ้โห ที โอ ที เอส ว่ะอันนี้มันได้หมดเลยนี่หว่า เอส ที มาติเนสกาลาสลายใครเนี่ย โอ้โหเกลือว่ะ อันนี้ค่อนข้างเกลืออยู่นะ โอ้โห สรุปอันนี้คือเกลือนะอย่าไปหาเปิดนะทุกคน ไม่ได้อะไรเลยครับ อันนี้ดีกว่า ทีละพันห้าถือว่าแพงอยู่ใบหนึ่ง ใบหนึ่งถือว่าแพงหน่อย อังกฤษ โอ้ ซี เอ็ม อ่ะ โอ้ฟอเรส อันนี้แพงจัดเลยวะ มาปะ มาหน่อยดิสักตัวหนึ่ง เป็น โอ้โหไอเอ็มเนี่ยบินเบา ตัวเดียวพอมาหน่อย มาหน่อยดิ โอ้โห ลอยขี้ครับ อันนี้ก็แพงมากครับไปเนี่ย มาหน่อย ไอคอน โอ้โห เอส ที ว่ะ รัวๆ ใบท้ายแล้วเนี่ย หมดละ เอฟ ซี ไอคอน โอ้โห แม่ไอคอนไม่มาว่ะ โอ้ไม่เป็นไอคอนเลยวะ ถือถือว่าอันนั้น เฉพาะแบบคนงบเยอะ ผมว่าน่าเปิดอยู่ อันนี้เดี๋ยวใบสุดท้าย ให้ใครงบน้อยอย่าไปเปิดนะเปลืองตังค์ครับ แต่ผมอยากเปิดเนี่ย ไป อันนี้ก็ขายไม่ได้ด้วยนะ อังกฤษเนี่ย ค่อนข้างเกลือครับ ซี ดี เอ็ม สเปอร์ ใครเนี่ย ใครก็ไม่รู้ครับ โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างเกลือครับ ผมว่าอย่าไปหาเปิดเลย อ๋อ นี่มีแต้มดิวิชั่นอยู่ เฮ้ย มาแล้วนี่หว่า แต้มดิวิชั่น ผมมียี่สิบเก้า อ่ะ มีแต้มดิวิชั่นต่อครับ คิดว่าไม่มี มีเก้าเจ็ดถึงร้อยสามอันนี้ อันนี้แหละ หมื่นหนึ่ง เก้าหกถึงร้อย ไป อยู่ดีเปิดได้เปิดเฉยเลยวะ ที โอ ที เอส บราซิลวะ ซี บี ไข่อาร์เซนอล ซาลิบาวะ สิบห้า เอ็ม ไป ทีละหมื่น ทีละหมื่นเลยนะ รีบเปิด รีบขายครับ โอ้โห ไม่ได้วะ แต่ละตัวแม่งไม่ค่อยดีนะ ผมว่า อันนี้แล้วกัน อันนั้นมันขายไม่ได้ โอเค วอล์กปะวะ โอ้โห เฮียยูโรเลยวะ ฝรั่งเศส โอ้โห แอล เอ็ม ด้วยนะ ไอคอน ใครอะ ปีแรดเหรอ โอ้ย ขาย รีบขายไป ไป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 รีบขาย สรุปว่าเกลือนะ ค่อนข้างเกลือนะ เก้าแปด โอ้โห คนขายบึ้มบั้มแล้วครับตอนนี้ อือหือ เก้าเจ็ดก็ขายไม่ได้ อือหือ โอเค ก็ประมาณนี้ ผมว่าประมาณนี้ก่อน สิบหก เก้าหก อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สิบแปดล้านเก้าหก อ่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวโอเค ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ไปแบบเศร้าๆ เกลือชิบหาย ไปแล้วครับ